จะมากระโดดกันนะคะทุกคน เมื่อกี้เราตัดไปก่อนนะคะเพราะว่าเราตีกันค่ะ
มาจับมือกันค่ะ
เราไม่เอาคลิปที่ตีกันนะคะไป เดี๋ยวพี่ไป ลุกขึ้นก่อนพี่นัก นี่ เดี๋ยวพี่จะตีลังกา พอนอน เดี๋ยวนี่ลองดีกว่ามาอย่าเหยียบมานั่น อันนี้พี่จะเอาไว้ลองนะเอาไว้ลองตัวเอง มาพี่ ก็สบายเลย
พี่เจรับหนู
อ่ะ เอาย่าง
มาแล้ว
ไป มันจะเจ็บตูดหน่อยนะ ไม่เนาะ
อันนี้ดูกาแล้ว มาดูที่ตีร่างกาแบบ เล่นบ้าง อ้าว
นี่ไหม มันกันก็ไม่ได้โผล่นะ มันนะ
เจ็บอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย
เจ็บ เจ็บ ถ้าจะแขนไปไหนไม่ได้เลยมันเจ็บ
หัวฟูเลย นอนก่อนร้อน เฮ้ยเรารีวิวบ้านของปีใหม่เดี๋ยวเรามารีวิวบ้านของปีใหม่กันนะคะทุกคน
ค่ะ นี่นะคะก็คือ
ไม่ นี่นะ ที่ชาร์จแบตจะจบ โอ้ยเหนื่อย
นี่ก็ที่นอนนะคะ
ที่นอนปีใหม่เนี่ย
ที่นอนเด็กนอนแบบนี้แหละค่ะกระเด้งได้ด้วยค่ะ
เอ้าก็เมื่อกี้เราบอกไงอะไรวะ
นี่ค่ะ
นี่ที่นอนอีกแล้วก็ที่นอน
แล้วนี่นะคะ
แล้วก็ที่ปาดขน ปัดใยแมงมุมนะปิ๊ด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 เฮ้ยเปิดไฟละ
ค่ะ นี่อันนั้นก็
นี่โต๊ะ ABC
นี่ก็ไม่กวาดนะคะ
แล้วก็กระเป๋าของปีใหม่นะคะ
พี่เจมาตรงนี้ก่อนค่ะ
แล้วก็ดูดฝุ่นแล้วก็
พี่เจมาตรงนี้ก่อนค่ะ
อุปกรณ์แล้วก็นี่คือตู้เสื้อผ้าของปีใหม่
พี่เจมานี่ก่อนค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ
นี่นะคะ
ตรงนี้นะคะ
ก็ไม้ปัดไม้กวาด
เหมือนกันที่เก็บของ
พี่เจคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี
มาดูนี่ก่อนค่ะ
ไม่ต้องให้ฉันดูหรอกจ้า
นี่ค่ะไม้กวาดเอาไว้กวาดค่ะ
นี่ฮะ นี่เห็นไหม
ไม่เคยไม่กวาดเอาไว้ถู ไม่กวาดเขาไว้กวาด
ก็ไม่รัก ทุกคนดูนะ
ไม้กวา
อันนึงนะ
ด
ห้ามาซูมไม่ได้ เห็นไหมคะทุกคน1 2 3 4 4อย่างนะคะ ก็คือเราถือนะคะแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะทุกคน นี่เลยก็ตรงนี้นี่ก็นี่นะ เนี่ย
พ่อทำกับข้าวให้แม่เสร็จหรือยัง
นี่ก็ตู้เสื้อผ้า
ยังเดี๋ยวถามแม่มันจะกิน
อุ้ย
นี่นะคะไว้กระโดด
อะไร
นี่ คือเป็นห้องเสื้อผ้าของปีใหม่นะคะ
นี่อันนั้นก็ของแม่หนู
<laughs> ชื่อแถวปีใหม่
นี่นะคะ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนเต็มเลยคือตัวเองด้วยนะเพื่อนแฝด
นี่เสื้อผ้าของแม่หนูค่ะ
ไม่มี
นี่นะคะข้างนอกด้วยค่ะ
เก็บไม่ได้ค่ะ
ของหนูนะคะข้างนอก รถหนูเหมือนกัน รถหนูนะคะ แล้วปลาหนูด้วยค่ะ
อันนี้น้องปลา น้องปลาเต็มเลยน้องปลาเต็มเป็นฝูงเลยอุ้ยปลาใหญ่ก็มี
หนูก็เคยป้อน
ปลามาผสมพันธุ์เร็วมากหนีหนู
หนูก็เคย
ปีใหม่หนีเร็วขวางทางอยู่เนี่ย
ป้อนอาหารปลานะคะ
ใครเขาก็ป้อนอาหารปลาแล้วบอกทำไมเนี่ยโอ้ย
1 2 3
โอ้ย
กราบเก็บอาบน้ำในฟอง
โอ้
อาจะทำไม่ว่าถ้าแม่เรามีใครพูด
พี่ใหม่พอเล่นไหม มันแรงเนี่ยพี่บอกไม่รู้เรื่องเลย